สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอนะทุกคนนะเบนเน็ตนะครับทุกคนครับโบเคนนะโบเคนนะครับเหมาเสียนะเหมาเสียนะทุกคนนะ <laughs> นี่ครับ
哪里来的？
โดนคนปาก้อนหินใส่แบบงงๆอ่ะนี่นะครับทุกคนครับตอนนี้พี่ก็มีเหมาเสียนะครับทุกคนครับเลเวลC6 แล้วนะครับทุกคนครับนี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นกังวลนะครับกับการเล่นเบเน็ต C6 นะทุกคนนะพี่จะมาให้ทุกคนดูว่ามันมีผลเสียยังไงนะครับทุกคนครับสิ่งที่เราได้เมื่อเราอัพเบเน็ตขึ้น C6 นะทุกคนนะจะทำให้ตัวละครที่ได้ buff เบเน็ตนะครับ buff โจมตีของเบเน็ตเนี่ยนะทุกคนนะก็คือถ้า ulti เบเน็ตนะครับจะได้รับโบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น 15% นะครับหมายความว่าถ้าเป็นตัวที่ตีไฟนะทุกคนนะที่จะต้องเป็นตัวดาบตัวหอกตัวดาบใหญ่เนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นฟรีอีก 15% นั่นเองครับแล้วก็ตีออกมาเป็นไฟโดยที่ไม่ต้องกด skill นะทุกคนนะ นี่ก็คือ ความพิเศษของเบนเน็ตนะครับทุกคนครับแต่ว่านะทุกคนนะ สิ่งนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลดีอย่างเดียวนะครับทุกคนครับอาจจะกลายเป็นส่งผลเสียก็ได้เดี๋ยวพี่จะมาให้ทุกคนดูนะทุกคนนะ พี่จะให้ทุกคนดูนะครับว่าโรซาเลียนะทุกคนนะนี่นะครับทุกคนครับโรซาเลียพี่นะครับถือหอกที่เป็นหอกกายภาพนะครับทุกคนครับแล้วก็ใส่ artifact เซตกายภาพนะครับทุกคนครับรวมแล้วเขาจะมีโบนัสความเสียหายกายภาพถึง146นะทุกคนนะ146%นะครับทุกคนครับเวลามาตีเจ้าตัวซามูไรเนี่ยนะทุกคนนะซึ่งซามูไรเนี่ยมันแพ้การโจมตีแบบกายภาพนะครับทุกคนครับมันแพ้ damage ขาวนะทุกคนนะ จะสังเกตว่าปกติโรซาเลียจะตีนะครับ damage เฉลี่ยจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 นะทุกคนนะนี่นะครับ 3,000 ถึง 5,000 จะราวๆนี้นะครับทุกคนครับ และเมื่อนะครับทุกคนครับได้ buff เบนเน็ตนะนี่คือเบนเน็ต C5 นะครับทุกคนครับ damage เขาก็จะขึ้นมาเป็น4,000 นะครับทุกคนครับถึง 5,000 นะ5,000 ถึง 4,000 5,000 7,000 นะครับทุกคนครับดอกสุดท้ายที่ไต่ขึ้นไปถึง 7,000 ได้นะครับทุกคนครับ นี่ก็คือโรซาเลียที่ได้รับ buff จากเบนเน็ตนะครับทุกคนครับจาก 3,000 ถึง 5,000 นะครับก็ขึ้นเป็น 4,000 ถึง 7,000 นะครับทุกคนครับ แต่โรซาเลียจะเจอฝันร้ายทันทีครับทุกคนครับถ้าเบนเน็ตของเขานั้นกลายเป็น C6 นะทุกคนนะนี่นะครับทุกคนครับ เมื่อพี่กด ulti เบนเน็ตลงไปนะทุกคนนะสังเกตว่าโรซาเลียจะตีเป็น
安如磐石。
damage ไฟไปแล้วนะครับตอนนี้หอกเขาติดไฟไปแล้วนะทุกคนนะโดนเคลือบไฟครับแล้ว damage ของเขานะทุกคนนะก็คือหายไปเลยนะครับทุกคนครับเหลือแค่ หลักแบบ 2,000 นะครับทุกคนครับตีเฉลี่ยอยู่แค่ 2,000 เท่านั้นนะครับทุกคนครับเพราะว่า 168% ของเขานั่นคือโดนล้างทิ้งไปเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์สำหรับตัวตีแปะแบบนี้เลยทันทีครับทุกคนครับเพราะว่าการตีแปะของเขานะครับมันจะกลายเป็นไฟไปนะทุกคนนะเดี๋ยวเห็นไหมตีธรรมดาไม่มี buff ยังแรงกว่าอีกนะครับนี่ก็คือผลเสียของเบเน็ตนะทุกคนนะผลเสียของเบเน็ตที่อัพเป็น C6 แล้วนะครับจะทำให้ตัว ตีแปะนะครับทุกคนครับสายตีแปะกายภาพนะครับตัวอย่างเช่นโรซาเลียอย่างเงี้ยนะทุกคนนะหรือว่าใครมี DPS main ที่ปั้นเป็นตัว กายภาพมานะครับอย่างเคชิงนะบางคนปั้นเคชิงเขาเล่นเป็นสายกายภาพนะครับก็จะทำให้สูญเสีย damage ตรงนี้ไปนะทุกคนนะอย่างล้นหลามเลยนะครับ ทีนี้พี่จะให้ดูตัวสายกายภาพตัวอื่นนะครับอย่างพี่เล่นซิงหยางนะทุกคนนะซิงหยางเนี่ยจะไม่ใช่สายกายภาพแบบตีแปะนะครับทุกคนครับเป็นกายภาพแบบกด ulti นะทุกคนนะเพราะว่าเขา ulti ติด 100% นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถดัน crit damage ยาวๆได้ไม่ต้องเอาเขามาตีแปะนะทุกคนนะเพราะว่า skill อะไรเขาก็เป็นไฟเนาะเราจะเน้นไปที่ ulti นะครับทุกคนครับเราเรียกว่าเป็นสาย ulti ระเบิดนะทุกคนนะสังเกตนะครับวิธีการใช้สิ่งอย่างก็คือเราเข้าไปยืนใกล้ๆตัวศัตรูของเรานะทุกคนนะแล้วกด ulti นะครับเขาจะเอากีตาร์เนี่ยฟาดหัวศัตรูนะครับซึ่งเป็น damage ที่สูงมากนะพี่บอกเลยว่าเป็น damage ที่สูงมากนะครับสูงกว่า damage ไฟรอบๆนะทุกคนนะนี่นะครับสิ่งอย่างพี่ก็จะสามารถทำ damage ได้ 35,000 นะครับทุกคนครับนี่ก็กรณีที่ยังไม่มี buff นะครับทุกคนครับและเมื่อพี่ buff เบเน็ตลงไปนะทุกคนนะสังเกตนะครับทุกคนครับว่าความแรงเขาจะขึ้นมาเป็น 50,000 เลยนะครับทุกคนครับ51315นะครับทุกคนครับกลายเป็น 53,315 เลยนะทุกคนนะ นี่ก็คือความแรงนะครับทุกคนครับที่ได้รับจากการ buff เบเน็ต C5 นะครับทุกคนครับอ่ะต่อไปนะครับทุกคนครับพี่ก็ไปอัพเบเน็ตมานะทุกคนนะให้กลายเป็น เบเน็ต C6 นะครับทุกคนครับสังเกตว่าการฟาดกีตาร์ของเขานั้นก็ยังขึ้นมาเป็น 50,000 เหมือนเดิมเลยนะครับ51315 เท่าเดิมเลยนะครับทุกคนครับเห็นไหม ถ้าไม่ใช่การตีแปะนะครับทุกคนครับ ความเสียหายกายภาพอื่นๆมันก็ไม่ได้มีผลนะทุกคนนะกรณีที่เราไม่ได้ใช้เล่นเป็นตัวสายตีแปะนะครับทุกคนครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับทุกคนครับกับว่า เบเน็ตจะมาทำให้ damage เราลดลงนะทุกคนนะ เพราะว่าเขาก็ยังสามารถ เพิ่ม buff นะครับความแรงของ ulti สาย ulti ระเบิดที่เป็นกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสาย heal ระเบิดสายใช้อาวุธสายระเบิดนะครับหรือว่า ไอ้พวกหยดน้ำลงมาแตกนะทุกคนนะหรือว่าจะเป็น ulti ของยูราก็ไม่มีผลต่อนะครับ Bennett C5 C6 นะทุกคนนะ อันนี้ก็คือ ใช้ได้นะครับทุกคนครับ ทีนี้พี่จะให้ดูเลเซอร์พี่นะครับเลเซอร์พี่ไม่ได้ปั้นเป็นกายภาพนะทุกคนนะเลเซอร์พี่เนี่ยเขาจะใส่เป็นอาวุธความชำนาญธาตุนะครับทุกคนครับอาวุธ3ดาวแล้วก็ถ้วยนะครับเขาจะใส่เป็นพลังโจมตีเห็นไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเบเนตพี่เนี่ยจะมี โบนัสกายภาพนะครับทุกคนครับเอ้ยไม่ใช่เบเนตเลเซอร์พี่นะครับจะมีโบนัสกายภาพติดมาแค่ 30% อันนี้คือได้มาจากการที่เขาเติบโตเป็นความเสียหายกายภาพนะครับทุกคนครับ เขาก็จะมีมาเท่านี้นะทุกคนนะมาดูนะครับทุกคนครับว่าเวลาเราใช้งานจะเป็นยังไงนะทุกคนนะความเสียหายปกติของเบเนตของเลเซอร์นะครับของพี่นะทุกคนนะจะอยู่ที่เฉลี่ย 3,000 นะครับทุกคนครับ3,000 4,000 นะทุกคนนะอันนี้ยังไม่ได้ buff นะครับและเมื่อเขาได้ buff เบเนตนะครับทุกคนครับ ความเสียหายเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 4,000 นะครับ4,000 ไม่ติดขี้เลยนะครับถึง 8,000 นะครับทุกคนครับขึ้นไปเป็น 4,000 ถึง 8,000 เลยนะครับทุกคนครับ5,000 ก็มานะครับอันนี้ crit rate มันน้อยมันก็จะ vary หน่อยนะทุกคนนะสังเกตว่ามันก็จะแรงขึ้นนะครับทุกคนครับประมาณ 4,000 5,000 นะทุกคนนะ ต่อไปนะครับเมื่อเขาเจอเบเนต C6 นะครับทุกคนครับ สังเกตนะครับว่าเขาก็จะตีนะครับความเฉลี่ยก็อยู่ที่ 4,000 นะครับ 4,500 นะครับถึง 6,000 นะครับเห็นไหม มันจะลดลงไม่เยอะครับทุกคนครับเพราะว่า ความต่างเนี่ยจะอยู่แค่1คือ เขาจะสูญเสีย 30% กายภาพเข้าไปในกรณีตีแปะเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเขาก็จะได้ความแรงของการตีไฟมา 15% เพราะฉะนั้นเขาจะหายไปแค่ 15% นะครับทุกคนครับบวกกับตัวที่ ซามูไรมันแพ้กายภาพด้วยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้น damage เขาจะลดลงนิดนึงนะครับประมาณ 400-500 เท่านั้นนะทุกคนนะแทบจะไม่มีผลเลยนะครับทุกคนครับลดลงถือว่าลดลงน้อยมากนะจากการอัพเบเนต C5 มาเป็น C6 นะครับทุกคนครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างนะครับทุกคนครับพอเขาตีเป็นไฟได้เนี่ยดูครับทุกคนครับเวลาเขา full combo นะทุกคนนะนี่คือสิ่งที่เลเซอร์สาย combo เป็นนะครับทุกคนครับ นี่ครับ ulti นะตีไปเรื่อยๆเนี่ยแม้ตีเป็นพันครับทุกคนตีเป็นหมื่นนะครับไม่ใช่เป็นพันตีเป็นหมื่นเลยนะทุกคนนะเนี่ย รวมกับที่เขาตีอีก5,000ก็กลายเป็น 15,000เลยนะครับ wave เดียวนี่คือซามูไรแทบแตกนะครับทุกคนครับ นี่ก็คือเห็นไหมนี่อาวุธ3ดาวนะจากอาวุธ3ดาวกากๆนะครับทุกคนครับแค่เติมเบนเน็ตเข้าไปเป็น C6 ปั๊บเนี่ย โหดขึ้นมาแบบทันทีทันใดเลยนะทุกคนนะโหดขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะครับ อันนี้ก็คือบอกเลยว่าได้เปรียบสุดๆนะทุกคนนะได้เปรียบสุดๆ แล้วกรณีนะครับทุกคนครับถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นอย่างของพี่อ่ะที่เอามาโชว์คือรุ่นพี่ขยะนะครับ ทุกคนครับใส่ ถ้วยน้ำแข็งนะครับ ทุกคนครับ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับไฟเลยนะทุกคนนะใส่ถ้วยน้ำแข็งนะครับ ทุกคนครับ
固若金汤。
ดาบก็เป็นดาบHarbinger นะครับ3ดาวนะทุกคนนะ มาดู damage ที่ปกติเขาตีกันนะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับรุ่นพี่จะตีอยู่700 700นะครับ ทุกคนครับ ตีข้างหลัง 3,000 นะครับ ทุกคนครับ warp ตีข้างหลังคือ 3,000 นะทุกคนนะเราจะดูตรงข้างหลังแล้วกันนะครับ ทุกคนครับ700ทำไม่น่าจะติด cri
安如磐石。
จะอยู่ราวๆนี้นะครับ และเมื่อได้ buff เบนเน็ตนะครับ ทุกคนครับ รุ่นพี่จะจิ้มข้างหลังอยู่ที่ 5,400 นะครับ ทุกคนครับ 5,400นี่ 5,400 นะครับ เราดูนะทุกคนนะ อันนี้คือ เบนเน็ต C5 นะครับ และเมื่อเราอัพเบนเน็ตเป็น C6 นะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนครับ รุ่นพี่ก็จะตีเป็นไฟแล้วนะทุกคนนะนี่เห็นไหม4,000 ครับ 5,300 ครับจิ้มหลังคือ 5,300 เห็นไหมทุกคน มันจะลดลงน้อยมาก เพราะว่า ถ้าเทียบกับเลเซอร์ที่เมื่อกี้เลเซอร์เขามี 30% จากการเติบโตของเขานะครับรุ่นพี่คายะเขาไม่มีนะทุกคนนะเพราะฉะนั้น มันเลยไม่มีผลต่อรุ่นพี่น้อยมากนะครับทุกคนครับ การที่เราได้เพิ่มมาอีก 15% เนี่ย กับไอตัวซามูไรที่มันพ่ายแพ้ต่อ damage ขาวนะครับ มันหักล้างกันได้เลยนะทำให้เขาตีแทบตีไม่ลดลงเลยนะครับทุกคนครับถือว่าตีไม่ลดลงเลยนะ และเมื่อนี่ครับทุกคนครับเมื่อเราใช้ full combo ของรุ่นพี่คายะสังเกตเห็นไหม
将是你的永恒。
ดาบเจี้ยของรุ่นพี่คายะก็จะช่วยให้ดาบเจี้ยเขาแรงขึ้นนะครับ ทุกคนครับเพราะว่าไอ้ศัตรูมันติดไฟตลอดเวลานั่นเองนะครับ
真是急性子。
จากการที่
这刹那
รุ่นพี่เขาตีเป็นไฟนั่นเองครับนี่ก็จะทำให้เขา
将是你的永恒。
combo ได้ดีขึ้นนะครับ โดยที่ไม่สูญเสีย damage เลยนะทุกคนนะ
真是急性子，这个如何？
เมื่อกี้คือโชว์กรณีที่ monster มันพ่ายแพ้ต่อกายภาพเนอะปกติเราก็ต้องเอาตัวกายภาพไปตีตัวที่มันแพ้กายภาพอยู่แล้วนะครับทุกคนครับ แต่ที่ก็จะให้ดูเฉยๆนะทุกคนนะว่าเอากรณีที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งปกติเราก็ไม่เอาตัวกายภาพมาตีหรอกนะทุกคนนะว่าเพราะมันตีไม่เข้านะครับเนี่ยเห็นไหม แม้แต่ตัว main ของพี่ก็ยังตีไม่เกินพันเลยนะครับ500ถึง900นะครับนี่แต่พอได้รับเบเดต C6 เข้าไปเพื่อให้เขาตีเป็นไฟนะทุกคนนะเห็นไหมเขาก็จะตีแรงขึ้นมาหน่อยครับ1,900 1,200นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้ครับ1,200ถึง1,900นะทุกคนนะ ก็คือ2,600ก็มีคิมาบ้างก็แรงขึ้นมาหน่อยนึงครับทุกคนครับก็ดีกว่าเราตีเป็นกายภาพเพราะหุ่นยนต์มันต้านทานกายภาพเนาะอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ แต่ปกติเราไม่เอาตัวกายภาพมาไล่ตีหุ่นยนต์อย่างนี้อยู่แล้วนะทุกคนนะ มันเสีย protection นะครับทุกคนครับเสียผลประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับทุกคนครับสังเกตว่ารวมๆแล้วประโยชน์ของเขาก็จะสูงมากนะทุกคนนะ
安如磐石。
โดยเฉพาะกับการ เพิ่ม damage นะครับให้กับตัว DPS นะทุกคนนะโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าเรามีตัว DPS ที่เป็นโจมตีไฟแล้วก็ใช้อาวุธระยะประชิดแบบสมมติโทมะแบบเนี้ยนะทุกคนนะ มันก็จะค่อนข้างได้ประโยชน์นะทุกคนนะเพราะว่าเขาก็จะได้แบบ โบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนครับจาก buff เบเนตอีก 15% นั่นเองครับทุกคนครับเนี่ยทำให้แบบ ulti เขาก็จะแรงขึ้นมาได้นะทุกคนนะ หรือแม้แต่ damage จาก คาซึฮะเองก็ได้ด้วยนะจะบอกให้เพราะว่า คาซึฮะก็เป็นตัวถือดาบถูกไหมทุกคนพอถ้าได้อยู่ในวงเบนเน็ตเองเนี่ยก็จะได้ damage ไฟเพิ่มมาอีก 15% ด้วยครับแล้วก็คาซึฮะเนี่ย damage เขาก็จะมาจากตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็น damage ไฟ 200% ตรงนี้ก็จะได้แรงขึ้นด้วยนะครับทุกคนครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของเบนเน็ต C6 นะครับทุกคนครับประโยชน์ของเบนเน็ต C6 นะทุกคนนะเขาก็จะเพิ่มนี่นะครับจาก0เห็นไหมก็จะขึ้นมาเป็น 15% นะครับทุกคนครับ ตัวอื่นก็ด้วยนะครับทุกคนครับเนี่ยถ้าเป็นตัวแบบ ถืออาวุธระยะประชิดเห็นไหมครับทุกคนครับ ก็จะทำให้แบบคาซึฮะแบบโจมตีไฟได้แรงขึ้นเลยนะทุกคนนะหรือแม้แต่ตัวโทม่าเองนะครับทุกคนครับ ส่วนข้อเสียนะครับทุกคนครับข้อเสียก็คือกรณีที่เราเล่นตัว main เป็นตัวสายกายภาพนะครับแล้วก็เป็นสายตีแปะนะทุกคนนะ ก็คืออย่างเช่น โรซาเรียพี่นี่แหละนะทุกคนนะโรซาเรียเป็นสายไล่ตีนะครับทุกคนครับซึ่งเป็นตีกายภาพนะทุกคนนะ
好久没有和别人一起冒险了，我们走吧。
ก็จะสูญเสียการ buff จากเบนเน็ตไปนะแต่จริงๆแล้ว เดี๋ยวนี้มันมีตัว buff ตีแปะมาใหม่เยอะนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หยุนโกโลนะครับหรือจะ buff attack ก็มีอย่างซาร่านะครับแล้วก็เป็นสายฟ้าด้วยนะทุกคนนะได้2ต่อนะครับ ลดป้องกันกายภาพได้ด้วยนะ ก็ มีดีกว่าเบนเน็ตเยอะหลายตัวนะครับทุกคนครับยกตัวอย่างอย่างอาจารย์หยุนเงี้ยเห็นไหมทุกคน damage เฉลี่ยที่
固若金汤。
7-9 พันเลยนะเห็นไหมแรงกว่าเบเดต buff เยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็ยังปั้นไป full เลยนะนี่ปั้นแบบลวกๆก็ยังได้เท่านี้เลยนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวใหม่ๆมันมาเยอะครับมันแทบจะ เราไม่ติดไฟด้วยไงเรื่องของเรื่องไม่ติดไฟด้วยไม่เสีย combo จังหวะโดนกระแทกด้วยไฟด้วยนะครับเวลาติดสายฟ้าระเบิดอะไรเงี้ยก็จะไม่ เวลาเราจะลดพลังป้องกันศัตรูลงนะทุกคนนะเราต้องใช้สายฟ้าแต่เบนเน็ตมันทำให้ติดไฟมันก็ใช้ยากแล้วทุกคนนะปกติพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้คู่กับเบนเน็ตหรอกโรซาเลียนะทุกคนนะพี่ใช้คู่กับตัวอื่นนะครับกับตัวสายฟ้าตัว ไรเดนอะไรงี้มากกว่านะทุกคนนะเพราะมันได้ประโยชน์มากกว่านะครับอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับทุกคนครับพี่ก็จะ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าการอัพเบนเน็ต C6 นี่มันใช้ได้นะทุกคนนะมันใช้ได้พอสมควรเลยนะครับทุกคนครับประโยชน์โดยเฉพาะตัวสาย combo นี่คือได้ประโยชน์แบบเต็มๆนะครับหรือว่าตัวที่เป็นตัวหอกนะครับทุกคนครับ อย่างโทมาอย่างเงี้ยหรือว่าเรามีตัวอื่นอะไรอีกไหมที่แบบ เป็นตัว main ธาตุไฟนะครับทุกคนครับที่เป็นอาวุธระยะประชิดหรือถ้าใครเล่นอยากเฟยธาตุไฟอะไรอย่างนี้นะ
俗话说，等在原地是不会有好事发生的。
เซียงหลิงอย่างเงี้ยเซียงหลิงก็ได้ประโยชน์นะครับจากการ buff
当然，
เบนเน็ต C6 มากกว่าเบนเน็ต C5 นะครับทุกคนครับ
以我的运气来说，往哪里走都一样了。
หรือว่าใคร main อูเต๋าอย่างเงี้ยนะทุกคนนะก็จะได้ประโยชน์จากเบนเน็ต C6 มากกว่านะครับอันนี้ก็ ยกตัวอย่างให้ดูนะทุกคนนะสำหรับเบนเน็ตนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธานะว่าใครจะอัพไม่อัพนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
嗯，嗯，哎呀。